อันนี้กะเฮามา อย่าปากหลายเนาะพี่น้อง เฮามาลักหมากแตงสวนมันนี่ ไปนำหน้า มาลักหมากแตง มองซ้ายมองขวานะครับ แต่ว่ามีคนมานี่เราแย่แน่ๆเลย สวนใครไม่รู้ เอาอย่างเดียว <laughs> มันปีนี้กะบ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะ กะเบิดเท่านี้แหละ เบิดงามแล้วเพิ่นว่า เบิดงามจั่งเซานะ อันเฮ็ดจั่งใดล่ะคู่มันนี่ รถดุดบ่ บ่ขี่รถไถ ไถเอาคือสวนโตนั้น ลำบากหลาย เสร็จ เบิดหลายปานใดล่ะ <laughs> โอ้ย คุ้มอยู่บ่ได้เนาะ ได้บ่ได้ 10 ล้าน ได้ 10 ล้านก็น้ำมูกน้ำมันแน่ ใส่หนองแตง ใส่ฮอดบ่ เอาละไถละ โอ้ เราสิขายบ่ เอาไปเจ้าก็ยังขี่ เราขี่รถจีน โอ้ย นั่นแล้วก็ยังสิลกขนมอยใส่เลย
มากิโจ
ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว มาสำรวจเบิ่ง
มีไว้เนาะ
มีบ่ มีบ่ ฮะ หมากแตงขาวนี่บ่แม่นอยู่เฮือนบ่าวอนคือเห็นอยู่นะ คนละหน่วยบ่ นี่หมากแตงขาว
อยากกินนั่นแหละ
โอ้ กินจะได้กินแล้วก็มา จะได้หน่วยใหญ่นี่พี่น้องเนาะ หมากแตงเนาะ หมากแตงซ้างเพิ่นว่า แตงขาวบ้านเฮาเอิ้นหมากแตงซ้าง หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง แตงกิ่งเด้อซะ มีบ่แตงกิ่ง มันเห็นแต่แตงขาว โอ้ เอาสุกแล้วบ่ได้ตัวนี้ ปาไปได้เว้ย บ่ส่งกี่สุกดอก เบิ่ง เคาะเบิ่งก่อน เบิ่งสิ โอ้ บวมแล้ว มึงแหละ เช็ดกู ฮะ ไป เขาสิลักบ่ ไผสิเข้ามา เขาสิกินตอนไหนเลย สิไปมุดป่ายังไปกินอยู่ โอ้ย เข้ามาจั่งเมานะ ก็ขึ้นมาตัวนั้น โอ้ย จั่งใดก็เห็น <laughs> มา จะมาเอาก็เอามา พอแล้วกู โอ้ ไปเด้อ ไปก่อนเด้อ ฮะ เอาละ เอาแตงสุกอย่างเดียว นี่เนาะพี่น้องเนาะ คนต้นเหตุที่พาลักหมากแตง <laughs> ลักหมากแตง มายิงปลา มาลักหมากแตง หมูบ่ลงมาสแต็กบ่ มาหามันเด้อ พอแล้วมั้ง เอาจักหน่วยไปให้ลาวเด้อ แตงใหญ่สองหน่วยนี่พอแล้วมั้ง ให้เลาหลายเปลืองว่าสิ <laughs> ให้หลายเปลือง โอ้ กะตามมูลค่าเนาะพี่น้องเนาะ มันนี่กะเป็นหัวปีนี่กะ ฮะ นี่เด้ โอ้ย กำลังสิโฆษณาเว้ย ตาย หมากอือหมากอียังมีเบิดพุ่นน่ะ เอ้า มีหน่วยเดียว หน่วยใหญ่ บ่มี
เจ้าสิเมือจะบ่แก่อีกบ่
เมือบ่ทันเมือง่ายดอก เพื่อสิได้เมือ 3-4 วันมื้อหน้าพู้น ดีบ่ดีเป็นทิตย์พู้นบ่จัก ไป พบกันไป โอ้ ซั่นแหละ มาจั่งว่ากันใหม่
หาหมากเละๆบ่ได้ ไผจะกินกะกิน
มีอยู่ในกระเป๋านี่หน่วยหนึ่ง สองหน่วยในมือนี่
หมากเละๆได๋
หมากเละๆบ่มีติ เบิดเท่านี้ อยากเละบ่ <laughs> อยากกะอยากหน่วยเละๆ